ดินทางอันนี้ผมคิดว่าเท่าที่เราสัมผัสได้นะวันนี้หลักๆน่าจะมีอยู่แค่3เรื่องนี้นะครับส่วนนั้นสุดท้ายก็จะว่ามีโครงการวิจัยอยู่เหมือนกันที่เคยเห็นก็คือว่าพยายามติดตามรถโดยสารสาธารณะนะครับเอาไป track ดูว่ารถคันนี้เนี่ยไปถึงจุดทางเป้าหมายตามเส้นทางเดินทางระหว่างจังหวัดหรือยังนะครับไม่ได้เบี้ยวหลบหนีไปออกเส้นทางไหนนะฮะอันนี้เข้าใจว่าก็น่าจะเข้าข่ายเหมือนกัน ทีนี้ตัวหลักการตรงนี้ทางดร.ภาสกรเป็นผู้เชี่ยวชาญกับผมนะครับก็ทำให้ปลอดภัยลดค่าใช้จ่ายนะครับและทำให้ เดินทางโดยมีสวัสดิภาพนี้คงเป็นวัตถุประสงค์โดยภาพใหญ่ ทีนี้ถามว่า ถ้าเราจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมนะครับที่เกี่ยวกับ ITS แล้วนำไปใช้ได้จริงนะครับสามารถไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้เนี่ย เราก็มามองกันว่าตอนนี้มันมีระบบเกิดขึ้นหรือยังในโลกนี้นะครับเวลามองเราต้องมองทั่วโลกก่อนนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันมีอยู่แล้วนะครับส่วนที่อันนี้ผมไม่ได้คอมเมนต์เรื่องของแอปพลิเคชันแต่ว่าเป็น part ที่เกี่ยวเรื่องโทรคมนาคมหรือว่าการสื่อสารโดยตรงเนี่ยหลักใหญ่คงเป็นเรื่องของการระบบการสื่อสารนะครับระหว่างรถกับรถนะครับ V2V กับตัวรถกับไอตัวโครงสร้างพื้นฐานที่อยู่ตามถนนนะครับหรือ V2I นะครับ communication ซึ่งพอเราไปสำรวจข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่ามีการพัฒนากันอยู่ทั่วโลกนะครับโดยทำเป็นโครงการใหญ่มากด้วยไม่ใช่โครงการเล็กๆนะครับมีทั้งเกาหลีใต้ญี่ปุ่นบราซิลสหรัฐอเมริกายุโรปนะครับ แล้วก็เข้าใจว่าโครงการใหญ่ของยุโรปนี่เพิ่งจะเสร็จไปเมื่อต้นปีนะครับมกราคม 10 ซึ่งเขาเริ่มมาก่อนหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็มีโครงการของญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับซึ่งต่างฝ่ายต่างค่ายก็อยากจะพัฒนาเทคโนโลยีนะครับของตัวเองนะครับเพื่อให้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบ แล้วก็ ไปกำหนดใช้กันในแต่ละประเทศของตัวเองนะครับซึ่งระบบหลักๆเนี่ยก็คือมีทั้ง3ส่วนนะครับเมื่อสักครู่ก็คงเห็นภาพไปแล้วว่ามีทั้งตัวระบบที่เกิดขึ้นในรถยนต์นะครับระบบที่จะต้องมีอยู่ตรงบริเวณข้างถนนนะครับหรือตามถนนหนทางกับอันที่3คือระบบส่วนกลางซึ่งเป็นตัวควบคุมเหล่านี้ว่าจะไปใช้ประโยชน์อะไรแค่แจ้งข้อมูลจราจรหรือว่าแจ้งอุบัติเหตุหรือว่าจะมีการสื่อสารยามฉุกเฉินต่างๆเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นหัวใจของการที่จะทำให้ระบบ ITS เกิดขึ้นในประเทศไทยได้เนี่ยทั้ง3องค์ประกอบนี้ต้องครบถ้วนนะครับ คำถามคือว่า ในแง่ของการวิจัยนะครับก็คงต้องเรียนว่าแต่ละค่ายนั้นเนี่ยเขามี เทคโนโลยีของเขาอยู่แล้วนะครับเมื่อสักครู่ที่บอกก็คือว่า ต่างค่ายต่างก็อยากทำเทคโนโลยีตัวเองขึ้นมาแล้วก็ผลักดันให้เป็นมาตรฐานนะครับทีนี้ถ้าจะใช้จริงเนี่ยผมคิดว่าจะต้องมีการลงทุนทางด้าน roadside infrastructure นี่มหาศาลนะครับแล้วเมื่อสักครู่เราก็คุยกันแล้วว่าเรื่องของกล้องเรื่องของอะไรก็ตามเนี่ยแม้แต่ 2,000 กว่าจุดนี้ก็ยังต้องทยอยลงทุนนะเพราะว่าเป็นการลงทุนที่ใหญ่มากสำหรับประเทศไทย ในขณะที่ถ้าเรามองเห็นนะครับผมคิดว่ายุโรปเนี่ยจะมีความพร้อมมากที่สุดเพราะถนนเขาเนี่ยมีความพร้อมมากนะครับมี fiber optic วิ่งตามทางหลวงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้ในการส่งผ่านข้อมูลต่างๆนะในขณะที่ความพร้อมของประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไรนั้นก็จะเห็นว่าโจทย์ของบ้านเรานี่ผมคิดว่ายังมีประเด็นอีกมากพอสมควรนะครับเมื่อสักครู่ท่านผู้แทนจากกรมทางหลวงหรือว่าทางกทมก็ได้พูดแล้วนะครับว่ายังมีปัญหาเรื่องการลงทุน infrastructure มากพอสมควรนะครับ ซึ่งในเคสของอันนี้เขาจะเป็นเยอรมันนะครับเขาก็มีการ implement ไปตั้งแต่นู่นนะครับปี 05 แล้วนะครับ โดยที่เป็นลองลงตัว optical fiber เนี่ยไปตามเส้นทางไฮเวย์แล้วก็ใช้สำหรับในการสื่อสารข้อมูลโทรศัพท์ หรือว่าข้อมูลในการดูแลระบบนะครับสื่อสารทั้งหลายนะครับ traffic data ต่างๆ ทุกอย่างเนี่ยเข้าไปอยู่ในตัว fiber optic นี้นะครับ โดยที่เป็นลงทุนเป็น gigabit per sec นะครับ อันนี้ก็คือความพร้อมของประเทศในยุโรปนะครับ ทีนี้ถามว่าโอกาสที่เราจะวิจัยพัฒนานะครับคืออะไรนะครับ ถ้าเราจะทำระหว่าง vehicle นะครับไป infra หรือว่า vehicle vehicle ก็ตามเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าระบบสื่อสารนั้นจะต้องกลายไปเป็นส่วนหนึ่งของอิเล็กทรอนิกส์ของรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบการแสดงผลที่จะต้องไป display อยู่บนหน้าจอ LCD ของรถยนต์นะครับ หรือว่าการเชื่อมเข้าไป integrate อยู่ใน part หนึ่งของรถยนต์ คำถามคือว่าถ้าเราจะทำเองเนี่ยเรามีความมีส่วนร่วมนะครับจากผู้ผลิตรถยนต์แล้วหรือยังนะครับ คำถามตรงๆก็คือว่าเรามีโอกาสไหมที่เราจะทำของชิ้นหนึ่งแล้วบอกขอไปปะอยู่บนโตโยต้าขอไปปะอยู่บนฟอร์ดหรือว่าขอไปปะอยู่บนBMW นะครับเพราะว่าประเทศต่างๆเหล่านั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นระบบซึ่งแต่ละค่ายเนี่ยเขาก็จะมีน้ำใจของเขาในการพัฒนาทั้งหมด แล้วก็เอาเทคโนโลยีตรงนี้ไปใช้นะเคสของยุโรปเมื่อสักครู่ที่พูดถึงก็คือว่าเมื่อมีการกำหนดหรือการสนับสนุนวิจัยจากทาง EU แล้วเนี่ยนะครับเมื่อเขากำหนดประกาศเป็นมาตรฐานเนี่ยบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ทั้งหมดที่อยู่ในค่ายยุโรปจะต้องหันมาใช้เทคโนโลยีตัวนี้ แล้วเขาก็มีอำนาจที่จะกำหนดนะครับมาตรฐานของการสื่อสารติดต่อนะครับบนท้องถนนเนี่ยให้ทั่วทั้งยุโรปเนี่ยประเทศที่เป็นสมาชิกจะต้องใช้มาตรฐานเดียวกันทั้งหมดนะครับก็สามารถที่จะผลักดันให้เกิดได้ ส่วนสหรัฐอเมริกาก็สามารถจะทำภายในประเทศตัวเองได้นะครับค่ายของญี่ปุ่นนี้ยิ่งแน่นอนตลาดเขาปิดภายในประเทศของเขาอยู่นะครับเกาหลีก็เช่นเดียวกัน แต่คำถามคือว่าความพร้อมของประเทศไทยนะครับเนื่องจากเราไม่ได้เป็นผู้ผลิตรถยนต์เอง โอกาสที่เราจะพัฒนาระบบสื่อสารแล้วไปติดแล้วไปใช้บนนั้นเนี่ย ผมคิดว่าค่อนข้างน้อยนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าระบบสื่อสารสำหรับรถยนต์นี้จะเป็นประเด็นหลักไหมเมื่อเช้าฟังสองท่านแล้วก็รู้สึกเหมือนว่างบประมาณไม่ค่อยไหลมาเรื่อง ITS เลยนะถ้าถามผมเนี่ยในฐานะผู้ใช้ถนนธรรมดาเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นยังมีเยอะนะครับไฟส่องสว่างผิวทางจำนวนช่องทางไม่พอทุกวันนี้เรายังเห็นมีการขยายถนนไปเรื่อยนะครับเพราะ ถนนไม่พอหรือบางที่ก็ต้องขุดแล้วก็ต้องถมใหม่เพราะว่าพื้นที่ผิวถนนมันเสียหายนะครับเป็นงบประมาณของประเทศไทยเนี่ยผมเชื่อว่าส่วนใหญ่มันจะมุ่งไปในเรื่องพวกนี้มากกว่าที่จะมาเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการจราจรนะครับอันนี้อาจจะเป็นคำอธิบายของผมเองนะครับในฐานะที่เป็นผู้สังเกตการณ์ว่าโอกาสที่งบประมาณจะมาลงและสร้างโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้ก็น่าจะน้อยพอสมควร ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็มีความเห็นว่าตัวโครงสร้างพื้นฐานนะครับที่เป็นรถยนต์ถนนหนทางของประเทศไทยเนี่ย ก็ไม่ได้เหมือนที่อื่นนะครับคือประเทศไทยเป็นประเทศที่เรียกว่าเป็นที่ราบลุ่มใช่ไหมครับ แล้วผลที่ตามมาคืออะไรครับก็คือว่าถนนเราก็จะอยู่กระจายไปหมดแถมไม่ได้เป็นทางด่วนด้วยนะครับเราเคยมีถนนบายพาสใช่ไหมครับเดี๋ยวเราก็ต้องมีบายพาส1บายพาส2แล้วก็บายพาส3เพราะเห็นว่าทุกถนนที่เราตัดไปปั๊บเราไม่มีการ บังคับใช้ผังเมืองเนี่ยไม่บอกว่าไม่มีดีกว่าก็คือว่าทุกคนสามารถเปิดร้าน retail อยู่ข้างถนนได้หมดนะครับเปิดร้านอาหารปั๊บรถก็มาจอดกันเต็มไปหมดมีรถวิ่งเข้าซอยออกซอยตลอดเวลาอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของพื้นที่ราบนะครับแล้วก็เป็นข้อเสียของการที่เราจะ implement ระบบเมื่อสักครู่ท่านวิทยากรก็พูดว่าเราประเมินระยะเวลาไม่ได้หรอกมีรถเข้าซอยออกซอยตลอดเวลาในการที่จะมาบังคับใช้เรื่องการควบคุมจราจรผมคิดว่ามันไม่ใช่เฉพาะในเมืองนะครับแม้แต่บริเวณต่างจังหวัดถนน interstate ถนนเดียวที่ไม่มีรถเข้าไปยุ่งเลยก็คือมอเตอร์เวย์ซึ่งแบบว่าล็อกสองข้างหมดนะแต่มีถนนอย่างนั้นอยู่กี่เส้นในประเทศไทยนะแล้วคำถามคือว่าถ้าเราเริ่มใช้ในเส้นทางหลักเนี่ย จะมีประสิทธิภาพเพียงพอไหมที่จะใช้แค่นั้นมันก็ต้องมีการใช้ในถนนที่เป็นย่อยไปด้วยนะครับนี่คือ networking effect หมายว่าถ้าคุณใช้แล้วคุณจะต้องใช้ทั้งระบบไม่อย่างนั้นเนี่ยประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยจะค่อนข้างต่ำนะครับ อันนี้ก็พูดถึงการสื่อสารระหว่างโครงสร้างพื้นฐานในส่วนนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีโอกาสที่จะทำวิจัยเองนะครับสิ่งที่ทาง 3D เราสนับสนุนได้คือว่าเราก็มีความเห็นว่าตลาดในประเทศเนี่ยท่าทางจะยังไม่เกิดนะครับเพราะเข้าใจว่ารถก็จะมีรถยี่ห้อยุโรปบางยี่ห้อที่เขาถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวคงส่งมาขายเมืองไทย ทีนี้ข้อเท็จจริงในการส่งรถมานี่เดี๋ยวถามผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ภาคอุตสาหกรรมผลิตได้ว่า ถ้า วันว่ายุโรปมาตรฐานเสร็จอเมริกาเสร็จญี่ปุ่นเสร็จเนี่ยนะครับเวลาเราผลิตรถยนต์เสร็จเนี่ยถ้ารถญี่ปุ่นจะไปขายยุโรปก็คงต้องเอาระบบของยุโรปติดเข้าไปใช่ไหมครับแล้วไปขายที่ยุโรป ถ้าจะไปขายอเมริการถญี่ปุ่นยี่ห้อเดียวกันก็ต้องติดระบบของอเมริกาแล้วไปขายในอเมริกาแล้วถามว่าถ้ามาขายในเมืองไทยโดยที่เรายังไม่ได้เลือกว่าจะไปไหนเขาทำไงครับเขาก็ถอดออกเพราะว่ามันไม่มีใช่ไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นถามว่าโอกาสของตลาดในประเทศมันจะมีไหมเนี่ยผมคิดว่ายังค่อนข้างน้อยนะครับ ขณะเดียวกันถ้าเราจะทำจริงๆเนี่ยเราก็ต้องเอมไปเลยว่าต้องสามารถเอาไปขาย กับตลาดต่างประเทศให้ได้นะครับซึ่งปัจจัยสำคัญก็จะมีอยู่2อันก็คือว่าการวิจัยพัฒนาต้องไม่ใช่การวิจัยพัฒนาในเชิงวิชาการที่ไม่ได้อิงกับมาตรฐานอันนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเลยว่าประเทศไทยถ้าอยากจะทำอุปกรณ์สื่อสารที่เกี่ยวข้องกับ ITS เราจะเอาที่ไหนเป็นหลักจะเอาตลาดยุโรปหรือตลาดอเมริกาหรือตลาดญี่ปุ่นต้องเลือกอันหนึ่งนะครับแล้วเราพัฒนาเพื่อให้เกิดระบบสื่อสารนี้ขึ้นมาให้ได้เราถึงจะมีโอกาสไปส่งออกแข่งกับเขาในประเทศนั้นๆนะครับ อันที่2ก็คือว่าเราก็ต้องมีความเชื่อมโยงกับบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ต้องจับเป็น partner เลยครับอย่างตอนนี้มี Big Three อยู่ที่ นิคมอุตสาหกรรมใช่ไหมครับหรือจะค่ายญี่ปุ่นก็ตามเนี่ย ก็ต้องจับเป็น partner กันเลยแล้วคุณบอกมาเลยว่าถ่ายทอดเทคโนโลยีอะไรให้เรานะครับเราจะได้มีโอกาสที่จะไปผลิตหรือว่าทำวิจัยในรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับรวมถึงต้องไปเชื่อมโยงกับหน่วยงานที่กำหนดมาตรฐานในต่างประเทศด้วยถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเราถึงจะเห็นว่ามีโอกาสที่การทำงานวิจัยชิ้นนั้นเนี่ยจะถูกนำไปใช้จริงในเชิงพาณิชย์ได้นะครับ ก็สุดท้ายก็คงให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของทุนวิจัยนะครับที่ทาง 3D ให้เนี่ยตอนนี้จริงๆเราให้อยู่2แบบนะครับแบบแรกคือเรียกว่าทุนพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ อันนี้เนี่ยเรากำหนดแค่กรอบคร่าวๆนะแต่ถ้าเกิดว่าใครสามารถจะวิจัยเพื่อพัฒนาเป็นต้นแบบผลิตภัณฑ์ได้เนี่ยนะครับแล้วมีโอกาสที่จะนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ค่อนข้างสูงเนี่ยเราก็จะสนับสนุนนะครับ เราเพิ่งเปิดไปเมื่อช่วงเดือนมกราคมจนถึงมีนาคมอันนี้ปิดไปแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราจะดูต่อถ้าเกิดว่ายังมีงบประมาณที่เพียงพอนะครับเราอาจจะมีการเปิดรอบใหม่ได้หรือไม่ก็อาจจะต้องคอยให้ติดตามจากเว็บไซต์ 3D นะครับซึ่งเราให้หมดไม่ว่าจะเป็น นักวิจัยจากภาครัฐเอกชนนะครับหรือว่าเป็นบริษัทเอกชนที่เป็นผู้ผลิตอยู่แล้วก็ตามถ้าต้องการวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่นะครับขึ้นมาเราสามารถสนับสนุนได้นะครับแล้วก็เอกชนเราก็จะมีการเรียกร้องให้มีการร่วมทุนด้วยบางส่วนนะครับเพื่อที่ว่าเมื่อวิจัยเสร็จเอกชนคนนั้นจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะครับ กับอันที่2ก็คือทุนวิจัยที่เราเรียกว่าเป็น Advanced Research Grant นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราในปีแรกนี้เรายังให้จำกัดอยู่กับสถาบันที่มีความร่วมมือทาง วิชาการนะครับซึ่งจริงๆจุฬามีอยู่แต่ก็เสียดายเหมือนกันว่าไม่ได้มีข้อเสนอเข้ามานะครับ เราก็จะให้งานวิจัยนี้กับงานที่สามารถจะไปตีพิมพ์ในวารสารวิชาการและก็สามารถนำไปจดสิทธิบัตรได้นะครับคือเราต้องการความคิดใหม่ ที่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ในเชิงพาณิชย์นะครับงั้นตอนนี้ที่ทาง 3D สนับสนุนทุนอยู่ก็จะมีอยู่2ประเภทนะครับก็จะค่อนข้างสโคปเป้าหมายนิดนึงนะครับแต่เราก็คาดหวังว่าจะทำไงเพื่อให้เกิดการตื่นตัวในการวิจัยแล้วก็มุ่งไปสู่ในการใช้งานจริงนะครับอันนี้ก็คงเป็นภาพรวมทั้งหมดที่อยากเสริมวันนี้
ขอบคุณครับ ขอเชิญดร.ภาสกรครับ
ครับในส่วนของผมนะครับวันนี้ที่เตรียมมาจะ ในสไลด์ที่ท่านได้รับแจกเกี่ยวกับเรื่องของ Car Talk Project นะครับ Car Talk Project เนี่ยนะครับก็คล้ายๆกับที่ดร.พจน์นำเสนอไปนะครับ ส่วนนี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่เรา เริ่มนะครับ ดึงหน่วยงานนะครับที่เป็นนักวิจัยนักวิชาการ นะครับจากในประเทศนะจริงเราต้องการเชิญชวนนะครับท่านอื่นนะครับที่อยู่ที่จากแหล่งอื่นๆนะครับทางจุฬาหรือทางลาดกระบังหรือทางอื่นๆนะครับมาร่วมมือกันนะครับในเฟสแรกเนี่ยนะครับเราเริ่มมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก็ สิ่งที่เราทำเนี่ยคือการสื่อสารระหว่างรถนะครับ based on ตัวมาตรฐานที่ชื่อว่า CALM นะครับ Communication Access for Land Mobile นะเป็นการสื่อสาร2แบบนะครับคือรถคุยกันนะครับระหว่างรถด้วยกันนะครับแล้วก็รถคุยกับ อุปกรณ์ infra ข้างถนนนะครับ สำหรับในส่วนนี้นะครับ ผมอยากจะเรียนว่าในต่างประเทศเนี่ยกำลัง คือเขาก็มีการทำเรื่องนี้อยู่นะครับแต่ว่ายังไม่มี commercial ออกมานะครับยังไม่มีตลาดนะครับซึ่ง ในส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นข้อดีนะครับที่แทนที่เราจะรอให้เขาทำเสร็จก่อนแล้วเราก็ไปทำตามหลังหรือว่าทำไม่ทันนะครับคือเราอยากจะเกิดไปพร้อมๆกับเขานะครับในเรื่องของ communication เนี่ยเราไม่แพ้ต่างชาตินะครับเรามี routing algorithm อะไรซึ่ง เราสามารถที่จะคิดค้นหรือว่าทำอะไรตอนนี้นะครับตอนที่ยังทั่วโลกกำลังทำอยู่นะครับเราสามารถที่จะคิดค้นหรือว่าทำอะไรที่มันเหมาะกับประเทศไทยได้นะครับ อุตสาหกรรมอาจจะไม่ได้เข้าไปอยู่ในตัว รถคือเราคงจะไม่ได้บังคับให้โตโยต้าไปติดนะครับผมคิดว่าอันนี้จะเป็นเรื่องของ after market นะครับซึ่งคิดว่าคงจะอยู่ในรูปแบบของอุปกรณ์ mobile นะครับเพราะว่า mobile phone อะไรพวกนี้มันจะฉลาดขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่เป็น embedded เอาไปติดที่หลังนะครับซื้อรถมาแล้วไปติดหรือถ้าท่านไม่มี embedded ตัวนี้ก็ใช้กับ iPhone หรืออะไรซึ่งเป็นตัวอาจจะมีฟีเจอร์บางอย่างหายไปนะครับแต่ว่าสามารถที่จะรับข้อมูลได้นะครับเป็นต้นนะครับ จุดประสงค์นะครับเราต้องการที่จะเรียนรู้นะครับเพราะเราไม่อยากเป็น ผู้ตามตลอดไปนะครับเราก็ต้องการที่จะสร้างโนว์ฮาวที่เหมาะกับประเทศแล้วเราอาจจะขาย เพื่อนบ้านนะครับประเทศที่มีความชื้นขนาดนี้ประเทศที่มีมอเตอร์ไซค์เยอะแยะขนาดนี้นะครับเอา ยกของต่างประเทศมาใช้อาจจะ fail ก็ได้นะครับนี่เราก็ต้องมาดูว่า บ้านเราเนี่ยมีตึกมีรถเข็นมีอะไรเนี่ยมันสภาพอย่างนี้มันจะ การสื่อสารเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับเราก็ต้องการที่จะทำบนตลาดบนการทดลองของบ้านเรานะครับ ก็เลยเชิญชวนนะครับรวมกลุ่มนักวิจัยนะครับเราก็จะสร้าง เราอาจจะเป็นการสร้างอุตสาหกรรมขึ้นมาใหม่นะทางด้าน Car Talk อันนี้ให้ดูของญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ใช้วิธีทำเมืองจำลองขึ้นมาเอาอิฐเข้ามาก่อนะครับให้เป็นเหมือนกับมุมตึกนะครับ มุมตึกเนี่ยเพื่อให้ดูสภาพของการสื่อสารนะครับถ้าเกิดมีตึกสูงๆบังจะเป็นยังไงนะครับมีการวัด receive signal strength indication นะครับ หรือ packet delivery ratio นะครับมัน loss แค่ไหนนะครับในการส่งจากระยะห่างจากมุมตึกไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือ เริ่มมี FOT คือ Field Operation Test ขึ้นมาแล้วนะครับคือบ้านเราพยายามที่จะก้าวให้ทันนะครับ เราอยากมีอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่มีเงินลงทุนเราอาจจะต้องไปทำบน ถนนจริงๆนะครับมาทำตรงราชประสงค์จริงๆอะไรเงี้ยนะครับ ช่วงนี้ไม่มีรถก็อาจจะไปทดลอง นะครับ อันนี้ให้ดูของ CBIS Project ซึ่งเมื่อกี้ดร.สปอตก็ให้โชว์ให้ดูนะครับ มันมีสิ่งที่เขาทำอยู่ซึ่ง ไม่ได้เป็นสิ่งที่เกินเลยนักวิจัยไทยที่ทำได้นักวิชาการไทยทำได้นะครับทีนี้นี่คือการออกแบบสายอากาศนะครับซึ่งไอตัว CBIS เนี่ยก็ based on ตัว CALM CALM Protocol Standard เมื่อสักครู่นะครับอันเดียวกันนะครับเราก็ใช้ standard ตัวเดียวกันนะครับอันนี้เนี่ยก็ไอ concept ของ CALM เนี่ยคือ ใช้ wireless protocol ที่มีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi อาจจะเป็น 3G เป็นอะไรก็ได้ที่มีอยู่แล้วไม่ต้องไปทำอะไรใหม่ นะครับแต่เพื่อว่า ทำให้มัน smooth ได้นะครับเดี๋ยวผมโชว์ สไลด์วิดีโอนิดนึงอันนี้ของอาจารย์เพิ่มพูนนะครับ ก็คือเวลาท่าน ขับรถเนี่ยนะครับก็ ขณะที่อยู่นอกเมืองก็ใช้ GSM นะครับพอวิ่งเข้ามาในเมืองมี Wi-Fi ใช้มันก็สวิตช์เป็น Wi-Fi นะครับพอวิ่งเข้าไปตรงสี่แยกไฟแดงนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ DSRC ก็คือ Short Range Communication ก็สามารถที่จะใช้ตรงนั้นได้นะครับพอวิ่งออกนอกเมืองก็หรือว่าออกไปที่ไม่มีตัว DSRC ท่านก็สวิตช์กลับมาใช้ GSM ซึ่งตรงนี้เนี่ย machine คุยกันนะครับคนไม่ต้องไปคอยนั่งกดปุ่มนะครับคือเครื่องเนี่ยจะเป็นตัวที่สวิตช์ให้นะครับนี่เป็น concept ของ CARM นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยต้องทำเสาอากาศหลายแบบนะครับ แล้วก็ ตัวประมวลผลเนี่ย เขายังเป็น Linux Box นะครับที่เป็น PC ตัวว่าเริ่มเลยนะใส่ไว้ท้ายรถแล้วมีแบตเตอรี่สำรองเพื่อแบตเตอรี่เนี่ยไว้จ่ายไฟให้กับ PC นะครับ สิ่งที่เราทำได้วันนี้เราทำตัวนี้เราก็ใช้ embedded นะครับอย่าง NETEC ก็มีตัว G-Box เราก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับเสาอากาศตัวนี้พระนครเหนือทำให้แล้วนะครับ ตัวเซนเซอร์ไอ้นี่พวก display เนี่ยโหไต้หวันจีนเยอะแยะเลยเราทำได้ดีกว่านะครับ อันนี้คืออาจารย์สรวิทย์นะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเขามีการ demo นะครับที่ สวีเดนนะครับ ก็สิ่งที่เขา demo เนี่ยไม่เราไปดูแล้วไม่ได้ยากเย็นนะครับซึ่งเราก็มาทำ demo ที่เมืองไทยเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ก็ใช้เดี๋ยวผมให้ดูภาพอีกทีนึงนะครับอันนี้ของ CMIS Project เนี่ย สังเกตว่าเงินทุนเขาเนี่ย21 ล้านยูโรนะครับ NETEC ให้เงินทุนแค่9 ล้านบาทนะครับเพื่อทำโปรเจกต์นี้1ปีนะครับเดี๋ยว ปีหน้าเป็นเฟส2ก็จะเพิ่มอาจจะมีการเพิ่มงบประมาณนะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับ ก็เรางบประมาณต่างกับเขาเยอะมากนะครับแต่ว่าเราคิดว่า เราสามารถที่ทำได้ไม่ต่างกันนะครับผลงานเนี่ยอาจจะได้ใกล้เคียงกันนะครับ จะมีของเมื่อกี้ของยุโรปนะครับอันนี้ของอเมริกานะของอเมริกามีโปรเจกต์ชื่อ IntelliDrive นะครับซึ่ง ถ้าเข้าไปดูวัตถุประสงค์เขาเนี่ย เขาต้องการการสื่อสารระหว่างรถเพื่อที่จะป้องกันการชนกัน นะครับเห็นว่าเรื่องอุบัติเหตุมาอันดับหนึ่งนะครับเวลามี นักข่าวมาถามผมว่าทำ Car Talk ไปทำอะไรเนี่ยผมก็อธิบายเรื่องของ Active Safety เป็นอันดับแรกนะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตเรื่องของความปลอดภัยนะครับคนจะเห็นความสำคัญเช่น การเตือนว่ารถคันหน้าเบรกกระทันหันหรือว่ามีเกิดอุบัติเหตุขึ้นมันจะเตือนไปรถคันข้างหลังหรือว่าคันที่อยู่อาจจะอยู่ในมุมอับซึ่งเป็นทางโค้งซึ่งมองไม่เห็นนะครับซึ่งสัญญาณวิทยุเนี่ยมันส่งไปถึงได้ นะครับก็เป็นการเตือนอย่างรวดเร็ว ซึ่งยังมีความท้าทายอยู่นะครับยังไม่มีใครทำได้ จริงนะครับคุณต้องทำได้ภายใน10 millisecond ตามมาตรฐานที่กำหนดทุกวันนี้ยังไม่มีใครทำได้ระดับนั้นนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นความท้าทายที่ไปแข่งกันอยู่นะครับ แล้วเรื่องของ vehicle กับ infrastructure นี้นะครับ อันนี้ทำได้เลย ไม่ต้องไปรออีก 2 ปีครับ เมื่อกี้ทางคุณวิศนุก็พูดถึง การใช้งานโทรศัพท์มือถือนะครับ อยู่ในรถมีข้อมูล location base มีข้อมูล traffic คล้ายๆกันนะครับ แต่อันนี้ แทนที่จะเป็นมือถือนะครับ เราก็เป็นคอมพิวเตอร์ซึ่งเราเรียกว่า embedded PC embedded computer นะครับ ที่อยู่ในรถนะครับ ซึ่ง มันสามารถที่จะ บอกข้อมูลที่จอดรถนะครับ คุณไปถึงห้างนี้แล้วก็บอกว่าไปล็อกเบอร์ A2 นะครับ หรือว่าบอกราคาน้ำมันอะไรตรงนี้เราทำ demo เมื่อเดือนที่แล้วให้ดูนะครับว่า คอมพิวเตอร์ มันทำได้อยู่แล้วมันสื่อสารจากข้างนอกนะครับ ใช้ Wi-Fi ก็ยังได้นะครับ ใช้ Zigbee ก็ยังได้นะครับ อันนี้ผมข้ามไปเร็วๆนะครับ อันนี้คือที่เรา แสดงในงาน NASDA Annual Conference เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ก็ใช้ รถกอล์ฟนะครับ รถไฟฟ้านะครับ จริงๆเรามีรถมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าภาพที่ถ่ายมาได้เห็นแค่3คัน นะครับ เราก็ส่งสัญญาณข้อมูล นะครับ เป็น multi-hop นะครับ ข้อมูลจากคันหน้าเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็น laser pathfinder คืออุปกรณ์เตือนว่ามีการเบรกหรือการชนมีสิ่งกีดขวางนะครับ ก็จะส่งเป็นทอดๆไปคันหลังนะครับ ก็จะได้รับสัญญาณเตือนนะครับ เราจะสาธิตด้วยการส่งภาพวิดีโอนะมีกล้องวิดีโอจากคันหน้านะครับ ส่งไปทีละคันไปคันหลัง แล้วไป display ที่คันหลังนะเพื่อให้แสดงให้เห็นว่าเราสามารถที่จะทำ multi-hop routing ได้นะครับ อันนี้เป็นรถที่อยู่ในเรื่องของการโชว์ด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็น vehicle คุยกับ infrastructure คุยกับเสานะครับ ข้างบนนี้จะเป็นตัวเสาอากาศเสาอากาศที่เราออกแบบที่ทาง